ใช่ มันเดินครบสูบอยู่แต่มันไม่เท่ากัน
ติดง่ายนะ
ติดง่าย ในในบางครั้ง <laughs> ถ้าเครื่องมันเย็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ติดง่ายอยู่นะ
รถติดหนักมาก ระหว่างเรากลับรถตอนนี้เป็นไงบ้างครับคุณโต๊ะ
ใจสั่น ไม่รู้ว่ามันจะฮีทตอนไหน สวัสดีครับ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ เพิ่งมาถึงหกโมงเช้า นอนไปสักพักหนึ่ง กินข้าวกินปลา เอ้า เรามาสำรวจกันดีกว่าว่า คันนี้ เราไปซื้อมาเนี่ย โดยที่ไม่ลองขับเลย ไม่เห็น ไม่เชิงว่าไม่เห็นตัวจริง แต่เห็นแต่ในรูปแหละ มีอะไรเซอร์ไพรส์เราบ้างนะ อันนี้เราเห็นอยู่แล้ว รับได้ รับได้ ให้ดูครับ อันนี้ก็ ประตู รับได้ เพราะเราเห็นกันแล้ว อือฮึ ก็ จี ที ไอ ของแท้ทะเบียนศรีสะเกษ พวกนี้ก็ตามสภาพครับ ตามราคา จุดหนึ่งที่เราลืมถามเข้าไปว่า เออ พวกยางขอบประตูเนี่ย พวกเนี้ย เออ เป็นยังไงบ้าง แต่ก็เห็นตัวจริงแล้ว มันก็ตามการใช้ ตามการใช้งาน ถามว่าใช้ได้ไหมก็ ไม่ได้น่าเกลียด แต่ก็ควรเปลี่ยนได้ละ เนาะ มันก็มี แตกมีอะไรบ้าง คีบเคิบสวยอยู่นะ สวยอยู่ อยู่ครบ ครบหมดเลย สวย หลังคาก็ใช้ได้ครับ ไม่ ตรงกลาง ไม่มีอะไรมาก แต่ที่น่าเป็นห่วงก็อาจจะเป็นพวกนี้ ตามอายุการใช้งานแหละ อืม ตามอายุการใช้งาน แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์ไม่ต่างกันก็คือฟิล์ม ฟิล์มติดกระจก คันนี้นี่ สวยมาก แผงประตูนี่สวย ภูมิใจมากเลย ปรับปลื้ม คิ้วเขาข้างในด้านในโอเคมาก แล้วก็ คอนโซลครับ สวยมาก มีรอยนิดนึง สามสิบปีแล้วอะเอ๊ะ ก็ซื้อเดี๋ยวก็ซื้อ ผมซื้ออะไรมาปิดตกแต่งก็ มันก็ใช้งานได้ครับ เกจวัดครบเดิมๆ สามสิบปี ฝ้าเพดาน ฝ้าเพดานนี่ ฝ้าเพดานสวยปะ อาจจะมีตรงเนี้ยที่ต้องเก็บนิดนึง แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นปัจจัยอะไรมากอ่ะ อืม ไม่ได้ซีเรียสมาก เอาไว้ท้ายสุดเลยก็ได้ครับ อันนี้ที่เขาเห็นเขาตามหากันนะ พวกคิ้วยางหน้าหลัง คันนี้มีครับ มีครบหมดอ่ะ ยกเว้นที่จับ ตรงนี้เฉยๆ ก็ เก็บไม่มาก เก็บไม่มาก กระจก ก็ต้องไล่สายไฟ ตอนนี้เหลือแต่เดินไฟกับเช็คระบบเชื้อเพลิงครับ ตอนนี้เหมือนกับเครื่องยัง ไม่ร้อยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เราแค่พยุงขับได้เนาะ ประมาณแบบแปดสิบร้อยเงี้ย แต่จี๊ดมากก็คือดูไมล์อะ คันนี้สามสิบปีนะ แต่ไมล์แม่งแบบสามแสน กับอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยอะ ไมล์ดีนะครับ สามแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อย ถือว่าสามสิบปี วิ่งน้อยมาก เครื่องจี๊ดมาก สดมาก แปลกใจเหมือนกัน อือฮึ ก็นี่แหละ ให้ดูเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกัน รอบหน้าครับ พัดลมสวยแกรดัง แอร์เย็น เหลือแต่ทำความสะอาดกับ เดินระบบให้นิ่งขึ้นนิดนึง แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย
Two hours later.
สวัสดี สวัสดีครับ เรามาอยู่ที่ Inkjet Shop Thailand นะครับ เพิ่งมาถึงเลย เราจะมาทำการ เช็คหัวฉีดกันเนาะ เพราะว่าเจ้าคุณปู่นี่ ที่เติมน้ำมันมานี่ ใช้เยอะกว่า เครื่อง เอช ยี่สิบสาม อีกอะ เอช ยี่สิบสาม ยังสิบ สิบเอ็ด สิบสอง กิโลลิตร อันนี้มัน ประมาณเก้า เก้ากิโลหรือแปดกิโลกว่าลิตร อืม ก็เลยว่าเช็คดีกว่า อาจจะรั่วหรือเปล่าเนาะ โอเค ลงกันเลย ก็ รอให้เครื่องเย็นแป๊บหนึ่ง เพราะเจ้าคุณปู่แม่ง เตรียมฮีทเสมอตอนนี้ ได้ยินเสียงอยู่พี่ ได้ยินเสียงไอน้ำอยู่นะครับ ก็ตามนั้นเนาะ อู่นี้ ชื่อดังกันอยู่แล้วแหละ รู้ๆกันอยู่ เออ เราได้มาใช้บริการครั้งแรกกับ ลุงเขียวของเรา เจ้าคุณปู่สีเขียวของเรา จริงๆก็จะมาใช้บริการที่นี่แหละ แต่เผอิญ ประจวบเหมาะจังหวะเวลาก็เลยไป ไปหาอุพี่บอลแทน โอเคครับ พี่เข้ามาแล้ว นี่ เราทำการเช็คหัวฉีดกันเถอะ ใช่ มันเดินครบสูบอยู่แต่มันไม่เท่ากัน ติดง่าย ในในบางครั้ง <laughs> ถ้าเครื่องมันเย็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ติดง่ายอยู่นะ มาดู โอ้ นี่คือหน้าตามัน มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า กับเจ้าคุณปู่ เครื่องพันหกแต่ กินน้ำมันยิ่งกว่าเครื่องสองพันสามอีก ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ล้างหัวฉีดก่อนเลยอันดับแรก ครับ เดี๋ยวรอพี่เขาก่อน เขากำลังทำให้เนาะ ก็ ลุ้นครับ
A few moments later.
เอารถไปอู่ เค เอส กาลาดครับ เป็นครั้งแรกที่เรา ติดต่ออู่นี้ไปแล้วก็เราตัดสินใจทำอย่างรวดเร็วเพราะว่าเราเพิ่งถึงเมื่อเช้า เพราะอาการมันหนักมาก อ่ะ อาจจะต้องคุยรายละเอียดลึกซึ้งกับ พี่เขานิดนึง เนาะ เพราะว่ามันมีกิมมิคอยู่เหมือนกัน อาจจะทำสีด้วยครับ รอดูก่อน ว่า งบประมาณมันเกินที่เราตั้งไว้ไหม
อีกสามร้อยเมตร กลับรถที่ถนนสะแกงาม
รถติดหนักมาก ระหว่างรอกลับรถตอนนี้เป็นไงบ้างคะคุณโต๊ะ
ใจสั่น ไม่รู้ว่ามันจะฮีตตอนไหน สวัสดีครับ เรามาถึงอู่แล้ว เค เอส กาลาด
เป็นไงก็จะถึง
สุดยอดครับ สุดยอดมากที่คุณ
ว้าว